หนาวแทบแย่ แนวแก้กะเบิดครับเนาะ อ๋อ อารมณ์เปลี่ยนแต่คนไม่เปลี่ยนครับผมนะ วันนี้ผู้บ่าวแนวแก้มาสร้างคอนเทนต์สักหน่อยครับ โอ้ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ เลยมาไต้ขงไต้เขียดลงยูทูบสักหน่อยจะเป็นยังไงดีวะ อยู่ครอบครัวกับครอบครัวเรามันแย่ครับ ออกมาหาแนวแก้ข้างนอกดีกว่าครับผมนะ โอเคครับนะ วันนี้เราจะมาไต้ขงไต้เขียดนะครับนะ กับผู้บ่าวแนวแก้ของครับผม ว่าจะได้จะโดนหรือเปล่า มาลุ้นมาเชียร์มาชมนำกันครับนะ พิกัดคือหนองเซี่ยงมองนะครับ ไม่ใช่หนองเซี่ยงไฮ้หรือหนองเซี่ยงแมวเรื่องเซี่ยงงู แต่มันเป็นหนองเซี่ยงมองครับ นี่ละนาผมเองครับเนาะ แล้วก็มีแนวแก้มาด้วยหนึ่งขวดครับผมนะ แก้สักหน่อย แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับนะ ถ้าใครไม่บันเทิงผมบันเทิงคนเดียวก็พอครับผม <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับนะ อยู่กับแฟนแล้วมันแย่ ออกมาหาแนวแก้กับพี่เอดีกว่าครับผม อ่ะ ลุยครับผม เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย นี่มันเขียดบักจิกครับ โอ้ย หน้าตาเหลี่ยมมากๆ เราไม่เอาครับ เราจะชนะครับ วันนี้นะ โอ้ย หลายอย่างหลายแนวที่คิดมากครับนะ สรุปแล้วผมไม่คิดมากเลยครับนะ คิดมากเยี่ยวเหนียวครับ มาหาอะไรกินดี เอามาหาอะไรทำดีกว่านะครับเนาะ อยู่กับครอบครัวแล้วมันแย่ครับ ออกมาหาแนวแก้ดีกว่าครับผมพี่น้อง เรามาไต้เขียดนะ นี่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งเมล็ด ตาเหลี่ยมแมบๆ ครบปั๊บ หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวที่ผมอยากจะระบาย แต่ไม่ระบายดีกว่านะครับนะ ลาไประบายไปก็เท่านั้นครับนะ นี่ครับหนึ่งเมล็ดครับ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าครับผมนะ โอเคนะครับ รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับ ไต้เขียดดีกว่า เนี่ย หนึ่งเมล็ดครับผมนะ นี่ครับ เร็วครับ ว่าพวกเขาเราไปไต้มา ส่วนตัวฉันเรามาไต้เขียดครับผมเนาะ มันทุกข์ยากหากินข้าวกับใบบักม่วงครับผม ลุย เราจะเดินมาไต้เขียดที่หนองเซี่ยงมองนะครับ น่าจะเป็นเขียดเจนนาหรือเขียดขาคำหรือเขียดเรา เราเอาหมดไม่เอาแต่เฉพาะเขียดจิกครับผมเนาะ มันกินไม่ได้ครับผม <laughs> แต่กินไม่ได้แต่เท่ครับ มันตัวเขียวอำรำอำลำครับเนาะ โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวที่ผมเครียดมากอยากจะระบายนะครับ แต่ไม่ระบายดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องภายในของครอบครัวครับผมเนาะ เรามาระบายกับขงกับเขียดดีกว่าเนาะ นี่ครับนะ คิดถึงแทบแย่ แนวแก้ก็หมดครับ โอ้ นั่นน่ะ เฮ้ย นั่นน่ะ ระตับ กบ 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 โอ้ บ่แม่น โอ้ย หามาขี้กันขากครับผม โอ้ ปฏิโถ ปฏิสักกะละมังมรพานแล้วครับเนาะ โอ้ย เนาะ อยากอายเถอะวะ <laughs> เราอะไรน้ำคุบเขียดกินกันค่าครับ ไม่ใช่กบนะครับ โอ้ย เนาะ ไม่เป็นไรครับนะครับ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับนะ นับภาษาในผู้ชายหน้าตาหล่อเป็นตาสีแซบอย่างผมนี่พลาดไม่ได้ <laughs> โอ้ย อยากอายแต่ว่า โอเคนะครับ ต่อไปหนึ่งเมล็ดครับนี่นะ เขาเรียกว่าเขียดจะนานะครับ นี่ละ อย่าพูดเก่งพูดมากเหมือนผมนี่ครับ จับเขียดจะนาตีปากครับนะ หลายคน หลายคน หลายคนถามผมว่าทำไมต้องพูดเก่งพูดเป็นแท้ ผมจะบอกเลย มาเฉลยความลับนะครับนะ แต่ก่อนอีแม่ผมเขียดจะนาตีปากผม ก็เลยพูดเป็นพูดเก่งครับนะ ประเภทว่าผู้หญิงผู้สาวนี่ โอ้ย บอกจะได้กะติดครับผมนะ ไม่ติดคืออย่างเดียวคือติดยาครับผม โอ้ย หนึ่งเมล็ด กุ๊บปั๊บ นี่ครับ หนึ่งเมล็ด นี่ ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่แล้วมันแย่ ออกมาหาแนวแก้กับพี่ดีกว่าครับผมนะ นี่ครับนะ โอ้ย ผมมาคนเดียวก็เสียวซี้ดซ้าดอย่างที่บอกนะครับนะ โอ้ย มาถงมาถามมาดงมาป่า อย่าลืม อย่าลืมครับนะ ฉลองทองบุตร ช่วงนี้โรคสี่หนู สี่ดูกำลังระบาด โอ้ ไม่ใช่ครับ โรคขี้ดูครับ เลปโตสไปโรซิสครับเนาะ ขอครั้งที่สองผมลืมครับ กลัวมันไม่เหมือนเดิมครับเนาะ เขาเรียกว่าโรคสี่ดู โรคขี้หนูครับ นี่หนึ่งเมล็ด นี่แหละครับ อยู่กับครอบครัวแล้วมันแย่ครับผม ออกมาหาแนวแก้กับผมดีกว่าครับ ว่าไต้เขียดผีมันสิม่วน โอ้ หลายอย่างนี่ครับ หนึ่งเมล็ดครับ นี่ปุ๊บ โอ้ยเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวที่ผู้บ่าวแนวแก้อยากจะระบายนะครับ แต่มันเป็นเรื่องภายในของครอบครัวครับ เก็บไว้เป็นความลับของทางราชการดีกว่าเนาะ รู้จักบ่ นี่ครับ โอ้ เอามาหาไต้หาอยู่หากินเหมือนกันกับผมนี่ครับนะ โอ้ นะ ช่วงนี้แย่แย่แย่ทุกอย่างครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานครับผมเนาะ นี่ครับ คิดถึงแทบแย่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับเนาะ เอาหาอยู่หากินเหมือนกับผมนี่ครับ ผู้บ่าวแนวแก้ของครับผมเนาะ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นครับ ไม่บันเทิงผมบันเทิงคนเดียวก็ได้ หนึ่งเมล็ด นี่ครับเนาะ โอ้ย หลังจากไปดักหนูนะครับ ผู้บ่าวดักหนูเนาะ ดักหนูแล้วก็มาหาอยู่หากินคือผมนี่ครับ ไต้ยงไต้เขียด ไต้เขียดจะนาครับเนาะ พอได้กิน พอได้อยาก เราไม่เรียกว่าเราเป็นไปขายนะครับ เราพอได้อยากได้กินแต่ละมื้อไปก็ดีแต่หาแล้วครับเนาะ นี่ครับนะ ผู้บ่าวแนวแก้ของครับผม แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่บันเทิงผมบันเทิงคนเดียวก็ได้ครับนะ เฮ็ดหยังก็ได้ตัวใหญ่แล้ว รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับผม โอ้ นี่พิกัดดงซึ่งมอมเดิมครับว่า แต่ก่อนหม่องนี้มันจะหลายนะครับผม มาไต่ทีนึงผมได้บักอย่างหลายเลยครับนี่นะ แต่มาเที่ยวนี้มันไม่เหมือนเที่ยวก่อน อันนี้หนึ่งเมล็ด นี่ครับ ตาเหลี่ยมแม่ เขาเรียกว่าเขียดจะนาครับ ปุ๊บปั๊บ นี่ครับ เขียดจะนาตัวเถิกจะเป็นตัวจ่อยๆ ครับเนาะ ถ้าเป็นเขียดจะนาตัวเมียจะอ้วนครับเนาะ เวลามันเสื่องกัน โอ้ ผมเลยเพี้ยนแล้วผมอยากนะ <laughs> หยอกครับ หยอกหยอก เคยเห็นเขียดจะนาเสื่องกันไหมครับ แล้วผมดูแล้วผมมีอารมณ์ทางเพศ โอ้ ไม่ใช่ดิ <laughs> ผมอิจฉามันครับ อิจฉาเขียดจะนาครับเนาะ คนเขาพากันเกิดเป็นคู่ครับ ส่วนผมนี่เกิดมาเป็นขี้ครับ เกิดมาคนเดียวครับ ผู้บ่าวแนวแก้ครับผมเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับ หนึ่งเมล็ด คุบปั๊บ นี่ครับ นี่ครับ เรียกเขียดจะนาตัวผู้เลยครับ ตัวเล็กๆ ครับเนาะ โอ้ยเนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย เธอยื่นน้ำใสเย็นใจเพื่อดับกระหาย เป็นไงครับ แจ๋วครับ ไม่อยากบอกเลย แต่ก่อนผมทำงานที่แกรมมี่โกลด์ รู้จักหรือเปล่าแกรมมี่โกลด์นะ คู่แข่งของอาร์เอส อาร์สยามครับเนาะ ผมเป็นยามครับผม อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ เฮ้ย อันนี้มาอะไรนี่ มันไฟแช็ก โอ้ย น่าไฟแช็กดำบรรพ์ครับเนาะ หัวดีดปะวะ แสดงว่าผู้บ่าวแนวแก้มาทำหล่นไว้ตรงนี้ครับเนาะ เฮ้ย แย่จังไร เอาจังเลย โอเคนะ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับเนาะ หาไต้ขงไต้เขียดเหมือนกันกับผมหรือเปล่าครับเนาะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไต้ขงไต้เขียดเหมือนไต้เขียดนะ หนึ่งเมล็ด เนี่ย เสียใจ โอเคนะครับ นะ ใครมีโอกาสได้มาเยี่ยม ไม่ใช่มาต้มมาไต้เขียดเหมือนกันกับผมนี่ มาไต้เขียดก็เหมือนกับผู้บ่าวแนวแก้นี่ครับ โอ้ รบกวนคอมเมนต์เหมือนใต้คลิปนะครับ ว่าไปไต้หม่องใดมาได้หลายเนี่ยนะ สิได้บอกลุงป้าน้าอาไปไต้นำกันครับผม โอเค เมื่อย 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 โอ้ย ปุกกาด ปุกกาด นี่คือเสียงปุกกาดจากผู้หญิงปุ้ยหมู่เปรต เป็นได้แนวแก้ตัวใหม่หนึ่งเมล็ด ทั่วถึงกันละไป แนวแก้ตัวใหม่นั่นล่ะ ฝากลุงป้าน้าอา ซอยบอกแต่นะครับว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเขาว่าขมแต่ดีวัว <laughs> โอเคนะครับ แนวแก้ตัวใหม่เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับนะ ใครไม่บันเทิงแต่ผมบันเทิงครับผมนะ ตามนั้นครับ รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับผมเนาะ นี่ตาเหลี่ยมแม่ นี่ครับ ถ้าเป็นเขียดจีนาตัวแม่มันจะตัวอ้วนๆครับ นี่แหละ ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นตัวเถิกมันจะตัวจ่อยๆครับเนาะ เหมือนกันกับผมนี่แหละ เฮ้ย นั่นๆ นี่ครับ หนึ่งเมล็ด ตาเหลี่ยมแมบๆ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ โทรศัพท์ผมเป็นระบบอัตโนมัติ อัตโนมัติครับ ซูม แวบ นะครับ เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมที่รัก ตาเหลี่ยมแมบๆ มันก็เรียกเขียดจีนาแม่ครับ เดี๋ยวผมจะคุบปั๊บเลยนะ วัน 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 ทู คอ นั่นครับ คุบปั๊บหนึ่งเมล็ดนั่นครับ ถ้าไม่ใช่จีนาแม่มันจะตัวใหญ่ๆครับ นี่แหละ ตัวเอ็นเป้งๆครับนี่แหละ ว้า ตัวใหญ่มีไข่ด้วย น่าชอบผมใส่หนึ่งเมล็ดครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสแกนโทรศัพท์ เดี๋ยวจะเปลี่ยนระบบซูมเป็นระบบธรรมดา โตไปติดครับ แวบ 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 โอเค เราจะไปต่อครับเนาะ มันจะมีเขียดจริงหรือเขียดจริง โอ้ นี่ครับเขียดจีนาตัว คุบปั๊บ นี่ครับ มาไต้เขียดกับผู้บ่าวแนวแก้ครับ นี่ผู้บ่าวแนวแก้ของครับ นี่หนึ่งเมล็ด เราจะไต้กันยาวๆนะ เพราะว่านี่ผมอารมณ์เสียครับ อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาตลอดไปนะครับเนาะ เฮ้ย เนาะ ว่าอยากเว้า อยากเว้าหยังมากมาย น้องมาตั้งกรุงเทพฯไหมครับ มันจะมาศูนย์ค่ะ ศูนย์ดีนะ ขอระบายนิดนึงครับเนาะ ผมทำยูทูบได้ มันคิดว่าผมเป็นคนเด็ก มันว่าผมว่าไม่อยากบอก ไม่อยากพูดกัน มันอารมณ์เสียผมเนาะ ผมขอถ่ายแค่ลงรูปครอบครัวลงยูทูบครับเนาะ ผู้ติดตามผมบอกขอแค่นั้นครับ มันให้ผมไม่ได้ ผมมันไร้สาระ ปาดติโท ผมก็ว่าแล้วเนาะ การทำยูทูบได้ ทำเว็บไซต์ได้ กับมีแต่ผมตัวเห็นผู้เดียวเลย แถวยอดนี่ มันคิดว่าให้การยอมรับผมแน่ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า ตามนั้นครับ รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบ ผมไปไต้เขียดดีกว่า มาสีม่วนครับผมละ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย เนาะ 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 เอาแค่นี้ครับนะ อย่าถามผมอีกนะ ถ้าผมถามผมอีกผมจะสูนครับผม สูนไปแค่หนึ่งเม็ด ก็บอกว่าอย่าเลีย อย่าเลีย ใครมีประสบการณ์เลียหี แม่ตะกี้หนึ่งเมล็ด นี่ครับ นี่ละหนึ่งเมล็ด เขาเรียกว่าเขียดกินนาครับ ไต้กันยาวๆไปเลยครับนี่ ผัวเขาเราไปไต้วันสุดตัวฉันเรามาไต้เขียดครับผม เพราะมันอารมณ์เสียครับผม ไม่ใช่มีอารมณ์ทางเพศนะครับ อารมณ์เสีย กับตาเหลี่ยมแมบๆอยู่ วันนี้ โอ้ นั่น หนึ่งเมล็ด กุ๊บปั๊บ นี่ครับ โอ้ นั่น หลุดมือ หลุด เรียกว่าหลุดมือครับเนาะ โอ้ยเนาะ เราจะไต้กันยาวๆแล้วครับ ไต้ยันหว่างเลยครับเนาะ ผมว่าผมแก้มา ผมดีดครับผม <laughs> ดีดเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ ถ้าคันไม่ดีดเพื่อการบันเทิง ผมเลยสิดีดเจ้าเหรอ ไม่รู้จักปะ โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆครับนะ ไปกันยาวๆไปเรื่อยๆยาวๆครับนะ เฮ้ย มาหางหนูเขาก็ว่าคนดีดหรือว่าบ่วงดีด ดีดแมงบ่ ขออนุญาตหยาบคายนะครับเนาะ เขาเรียกว่าคนมั่นครับ ขยันทำมาหากินครับ อย่าเรียกว่าดีดครับเนาะ ถ้าดีดถืกเตะเราเนี่ย หนึ่งเมล็ด นี่ครับ เขาเรียกว่าเขียดกินนาไหมครับนี่ บุ้ย จะหนึ่งเมล็ด นี่ครับ พิกัดนะครับ ใครอยากไต้เขียดกินนาเหมือนผมนี่ครับ มาเลยครับ นี่พิกัดหนองเซี่ยงมองนะครับ ไม่ใช่หนองเซี่ยงไม้หรือหนองเซี่ยงไฮ้ครับ หนึ่งเมล็ด นี่ครับ นี่ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไคลหำย้อย โอเคนะครับ พอได้อยู่ก็เรียกว่าได้อยู่นะครับ แถวนี้ อันนี้หนึ่ง เราจะสังเกตดีครับ นี่หนึ่งเมล็ด กิจนา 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 โอเคนะครับ อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตา แต่วันนี้ผมเปลี่ยนจากแนวแก้เป็นอารมณ์ดีแล้วครับนะ เฮ้ยเนาะ แต่หลายอย่างหลายแนวที่ผมบอกนะครับนะ ลุงป้าน้าอาครับน้องครับนุ่งครับน้องครับพ่อกับแม่เนี่ย โอ้ย น่าจะให้เว้ากับไม่การยอมรับในตัวผม เอ้ย เบ็ดผู้ใดวะ นี่เขาเรียกว่าเบ็ดลาวหรือเบ็ดเขมรวะ หรือจะเป็นเบ็ดลาวนะครับ การวางเบ็ดของพวกเขาเรียกว่านาย โอ้ นั่นน่ะ นายพรานนะครับเนาะ ไฟเลี้ยงผมนั่นแหละ เรียกว่าเป็นสก๊อตครับผม นี่แหละ ก็จะตามมาตรวจผมหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมเป็นสายสูบ เขาสายสืบครับผม นั่น เฮ้ย ตัวนี้ครับ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมตาเหลี่ยมแม่ๆ เดี๋ยวผมจะลองงมดูครับนะ ผมมันเห็นว่าปลากับกบกับงูเหรอ หนึ่งเมล็ดเขาเรียกปลาช่อนนาครับ นี่ปลาค่อนน้อยครับ วันนี้ละ หนึ่งเมล็ดนี่ อันนี้จะเป็นเบ็ดลาวนะครับ โอ้ ของดากกูห้ามเลย นี่จะเป็นเบ็ดลาวนะครับ ไม่ใช่เบ็ดเขมรหรือเบ็ดแจวหรือเบ็ดซวยครับ จะเป็นเบ็ดลาวครับนี่ อู้เนาะ เนี่ย นี่นายพรานเขามาดักมาวางไว้นะครับเนาะ ก็พอเขาบอกว่าได้อยู่ครับเนาะ วันนั้นผมมาใส่เบ็ด เขาเรียกว่าปักเบ็ดนะครับ ใส่หาหลังครับ ใส่เหยื่อเขียดครับ ได้ตัวบักย่างปิ้งนะครับ ตัวละกิโลครับเนาะ โอ้ย อย่าบอกใครจนหนึ่งเสร็จแล้วครับบัดนี้ นี่ตัวนึงครับ ผมจะกุ๊บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอเค เราจะไต้เขียดกันยาวๆเลยนะครับเนาะ เฮ้ย นี่มันตัวอะไร เฮ้ย นี่มันเขียดอีโม่หรือเขียดจิก ตาเหลียบไม่น่าจะเป็นเขียดจิกครับผมนี่แหละ เราไม่เอาครับนะ เราไม่เอาครับ เราเอาอย่างเดียวคือเราเอาถ่านครับ ไม่เอาถ่านเราไม่เอา นี่ยังวะ คำยังวะ คำนวณหวังสี โอ้แม่ครับ มันว่าคำนวณอย่างไรสักอย่าง ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ มา ณ ที่นี้นะ นะครับเนาะ ผู้บ่าวแนวแก้ของครับ มาไต้อยาก มาเรียกว่าไต้เขียดครับเนาะ มาหาอยู่หากินตามสไตล์ผู้บ่าวแนวแก้ครับผม วันนี้อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาครับ ก็เลยหาอยู่หากินนะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับเนาะ มา ที่นี้นะ จากใจครับผม ผู้บ่าวแนวแก้ สวัสดีพี่เลียหำครับผม